คุณแม่ทองนาคไว้ใส่ที่บ้านลาดเดินพื้นปูนกันส้นเท้าแตก
มีของตาแหวงไหมเนี่ย
นี่ไงผมขอนี่
ตาแหวงเหรอ
มีถ่วงมีถ่วง
นี่อันตา
อ๋อตาแหวงไม่มีอ่ะเขาไม่
โอ้ยเขาไม่ให้เนาะ
ต้องให้ช่วยตลอด นะไหนเขา
ใครส่งของอะไรมาคะ
อ๋อคงจะเป็นพี่นงรักแหละเพราะว่ามีคำว่าสถานีหันษา
แล้วก็มีอะไรนะ
นะฮะเขาส่งกาแฟมาเด้
โอ้ยพี่สำรินก็เลย
Manager Manager
ไม่ขาดเลยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ Garden Manager สำลินโอ้โหอันนี้
มีของแก
เรายุ่งกับเขาไม่ได้
<laughs> เขาเป็น manager ละ
มา สำลินโอ
ขอบคุณมากนะครับพี่
้ นี
พี่หนงรัก่นะคะ
คุณแม่ทองนาคไว้ใส่ที่บ้านลาดเดินพื้นปูนกันส้นเท้าแตก และนิ่มเท้าดีค่ะ
อืม อ
อันืนี้ของแม่ทองนาคน่าจะเป็นอะไรอ่ะ
ม
เดี๋ยวขอแกะดูได้ป่ะคุณรัชนี
อืมเชิญเลยค่ะ
ขอเนี่ยขอมาดูอันนี้หมูกระทะครับสำหรับหมูกระทะ
มีผ้าถุง
แล้วมีของคุณตาแหวงไหมคะ
อ๋อมีถุงเท้า
ไหนของ
โอ้ย
เท้านี่
ถุงเท้าผ้าถุงนี่ไงของยายทองนาค
โอ้ยดีเลยดีเลย
มีของตาแหวงไหมเนี่ย
นี่ไงผมขอนี่
ตาแหวงเหรอ
มีถ่วงมีถ่วง
นี่อันตา
อ๋อตาแหวงไม่มีอ่ะเขาไม่
โอ้ยเขาไม่ให้เนาะโอ้ยเขาไม่ให้เนาะ
นี่อันตา
สถานีหันษาแต่ไม่มีชื่อตาแหวงนะ
เอา ก็บ้านนี้ก็เหมือนบ้านพ่อนี่แหละ
บ้านตาแหวง เหรอ
อันนี้
อันนี้ชมรมหมูกระทะ โอ้โหพี่นงรัก
เอาละเอาของดูนี่ดิ
แต่สำลินเขามีชื่อของเขาเลยนะ
นี่
โอ้โห
นี่ สำลินมีชื่อ Garden Manager สำลิน ใหญ่ทองนาคเขาก็มีชื่อของเขา
โอ้ หมวกข้างหน้าเลยนี่
นี่
แกหอม
พ่อบอกสิพ่อบอกพี่นงรักก็สิ พี่นงรักคุณนงรัก ของตาแหวงอยู่ไหนอ่ะสิถาม
ไหนอยู่ไหน
นี่พ่อมาพูดตรงนี้เอาไปพูดอะไรข้างหลังล่ะ
คุณนงรักครับ ขอบคุณมากนะครับที่ส่งของมาให้ แต่ชื่อตะแหวงไม่มีเลยแต่ชื่อตะแหวงไม่มีเลยอ่ะ
เขาต้องการอะไรล่ะ
พ่อคุณมีครบแล้วมั้ง
ชื่อสำลินมีชื่อยายทองนาคมี
ชื่อสำรินมีชื่ออนาคมีแต่ชื่อตะแหวงไม่มีมีแต่กาแฟมาฝากนี่แหละ
อ้าวนี่
ก็นั่นแหละคุณตาแหวงชอบนี่
ครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
อันนี้ก็เล็กๆน้อยๆก็ยังโอ้โหใส่ใจรายละเอียดมากเลยนะคะ
ครับ เดี๋ยวมันมีอีกกล่องหนึ่งอ่ะของพี่พรจากนินบุรี
ใค รไปเอามาจากไหนเนี่ย
พี่ ลินเอาลงมาหน่อย
ฮะ
มีอีกเหรอ
นี่ใครไปเอามานี่
มีอีก ฮะ
ใครไปเอามาจากไหนเนี่ย
ก็พี่นงรักที่แก เอ๊ะพ่ออยู่ป่าวะตอนพี่นงรักแกมา
ไม่มาไม่อยู่
โอ้พ่อไม่อยู่เนาะไปหาหมอ
พ่อเข้ากรุงเทพ
พี่นงรักไงที่คนทำป้ายนี่ไง เนี่ยแกส่งมา
อ้าวนี่ลังใหญ่เลยทีเนี้ยโอ้
อันนี้ของพี่พรมีจดหมาย อ่ะมีจดหมายด้วย
เขียนว่ายังไงคะ
โอ้โห
กำภู รัชนีพี่เป็น FC มานานพี่ฝากของมาให้พี่ๆน้องๆด้วยใจรักทั้งครอบครัวสำหรับกางเกงให้คุณกำภูและคุณรัชนีไว้ใส่ลุยทำสวนคุณกำภูจะได้นั่งสบายไม่อึดอัดหัวเข่าและห่อหมก 5555ห่อหมกอะไรอ่ะ
ห่อหมกฮวกอ่ะ
ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้า ล้อเล่นนะพี่มีเวลาว่างเพราะเกษียณแล้วพี่อยู่กรมศุลกากร
อ๋อ อ๋อ
นะครับแล้วก็ ถ้าทำคลิปอย่าเอ่ยชื่อพี่นะเอาแค่พี่พรก็พอ
<laughs>
เอาแค่พี่พรก็พอ
อ่า
นะฮะยังขาของให้ตาแสวงไม่ถูกใจ อ้าวสงสัยจะไม่มีตาแหวงอีกแล้ว ไม่มีอีกแล้ว
มีของคนนี้ไหม
โอ้นี่ไงนี่ไง
มาละคนนี้มาละมีไหมของคนนี้
เดี๋ยวดูชื่อก่อนอันนี้ของพี่พรเดี๋ยวนะเอาพ่อมีชื่อไหมอันนี้รัชนีกัมพู
ขอบคุณค่ะ
รัชนีอันนี้คุณรัชนีนี่กัมพูเป็นกางเกงนะครับ
พี่พร ค่ะเดี๋ยวใส่เลยนะวันนี้
อ้าวแม่ทองนาคอันนี้พี่พร แม่ทองนาค เอาอันนี้เอาไปก่อนอันนี้เอาไปก่อนไผ่เอามา นี่
เป็นรองเท้าใช่ไหม
เป็น
เป็นรองเท้าเดินเดินพื้นปูนเอาแกะเลยแกะเลยขอคู่หนึ่ง
เดี๋ยวนะ
เนี่ยนี่คือ
<laughs> เดี๋ยวจะเดินในครัว
เดี๋ยวของแม่ทองนาคกันนะ
อ๋อเป็นรองเท้า
เป็นรองเท้าใส่เดินมีคู่เดียวครับคุณรัชนีครับ
เอ้าแล้วอันนั้นไม่ใช่เหรอนั่นไง
อ๋อเหรอฮะ
สองคู่
อ๋อสองคู่
มีผ้าถุงด้วยแม่ใส่เป็นไหมใส่ได้ไหม
โอ้อันนี้พัน แม่ผ่าถุงเนื้อละนี่เขา
เอาเนี่ยแม่ต้องสวม
แม่ลองใส่อ่ะแม่ใส่ให้ดูหน่อย
เวลา
วิธีก็คือ เวลาเราเหยียบปูนนะคะแม่มันจะช่วย
เนี่ยทางนี้เนี่ยหันมานี้
ไม่ให้เย็นเท้าแล้วก็ไม่ปูนไม่กัดเท้า
อันนี้
โอ้ย
ใส่ให้คุ้นๆนะแม่เนาะจะได้ไม่ล้ม
ดีไหม
มันบ่มีทีขีบเด้อบาดนี้มันเป็นเกือบซุป
เขาเราดีกว่าเราเว้ย
ฮะ
นี่เนาะ
เป็นผู้หญิงเราดีกว่าเราอ่ะ
ดีกว่าเราอีก
เป็นผู้หญิงอะดีกว่าเราเราเป็นผู้ชายไม่ได้
โอ้ยอะไร
อันนี้คุณรัชนีเอาค้นหาของตัวเองที่ไหน
อะไรเลย
เออ
ว่ามันบ่มีหรอกวะซื้อพ่อใหญ่แหวงอ่ะนะ
อันใดเขาก็ปูให้เบิดเลย
โอ้ย
เอาโสภาสิโอ
อันนี้คุณทราย
้ย
คุณทรายยังมีเลยนะ
โอ้พี่พร
โสภาก็มี
ละเอียดมากอันนี้พี่โสภา
อันนี้คุณโสภา อ้าว อย่าไปดึงตัวหนังสือเขาออกเด้อ น้องภาพน้อง
น่า
อ้
ภาพ
รักเนี่ย
าวไม่มีแต่คนอื่นให้นี่ตาย
น้องภาพ อ้าว
เพชรนี่เพชร
ไอ้เพชรนี่ไอ้เพชรอันนี้ไอ้เพชร โอ้ยตาแหวงโมมี่ดอกว่า
น
เดี๋ยวี่ กระเป๋า
เดียวเปล่าน้องเดียวเปล่าดูสิ
สงสัยจะเป็นของน้องเดียวนะอันนี้นะ
ถ้าเป็นน้องเดียวให้พี่สำลินรับไว้เลยพ่อให้พ่อรับไว้
กระเป๋า พี่สำเร็จ
ขอบคุณพี่พร
หมดแล้วครับพ่อใหญ่แหวง
โอ
บ่มีซื้อเจ้าอีกแล้ว
้ยกูจะมาสูน
กูมาศูนย์เดี๋ยวดิ
ฮะ
กูจะมาสั่งชะเนาะ
โอ้ย
เอาไงพี่กำภู
เฮ็ดบาปพ่อใหญ่แหวงได้บาปนี่
เอาไง
ไม่รู้อ่ะทั้งพี่พรพี่นงรักอ่ะลืมตกชื่อพ่อใหญ่แหวงเนี่ย
ทุกคนได้หมดเลยเอาละสิ
เนี่ยของแม่ทองนาคเขาเนี่ย
พ่อใหญ่แหวงสงสัยอยากจะได้เป็นแบบ เป็นแก้วๆหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยวอันนี้ของพี่พรเดี๋ยวมันมีอันหนึ่งของแม่ทองนาคของพี่นงรัก นี่ พี่นงรักอ่ะโอ้โห ดู
มีถุงเท้าด้วยนะแม่เพียบเลย
นี่ ให้ใส่นอน
ของตาแสวงก็มีอย่างเดียวเนี่ยกันเอ้ยเนี่ย โอ้โหได้กระเป๋าอย่างดีเลยอ่ะ
โอ้โหเห็นไหม เอออ้าว
เออ
ทุกคนมีหมดเนี่ยไม่มีชื่อตาแหวงเนี่ยเอาไงเนี่ย
นี่ไงใส่ได้เลยแม่ <laughs> มาแล้วแฮะ
ฮะ
ก็นี่ไง
ฮะ
ได้กาแฟเนาะ
อันนี้เป็นส่วนกลางนะเขาเขียนแค่สถานีหันษานะไม่มีชื่อ
<laughs> ยังไงก็ไม่มีชื่อตาแหวง
โอ้ยล่ะ
แอบดูคุณยายทองนาคหน่อยนะฮะทำอะไรคะ
ผ้านุ่งเยอะจังเลย
โอ้แกะของขวัญจาก FC
ผ้านุ่งเยอะจังเลย อุ้ยสวยนะเนี่ยผืนเนี่ย
เป็นผ้าถุงหรือเป็นเสื้อ
เดี๋ยว ผ้าถุงสวยจังเลยอ่ะสีสวยๆนะ
เป็นผ้าลายปาเต๊ะ
อันนี้ใครเอาให้มานะ
อันนี้น่าจะเป็นพี่พร
พี่นงรักใช่ไหม พี่พรหรือพี่นงรักแม่
เอ๊ะ จำมาได้แล้วเด้อบ้านนี้ อุ้ยสีแบบผู้สาวมากเลยแม่
สวยอ่ะ
สีแบบผู้สาวอ่ะคุณแม่แม่ใส่แล้วตัดกับสีเขียวเนาะ
แม่ต้องใส่นะ
ไม่ท่านไหนสัก
ยังไม่ทันได้ซักไม่เป็นไรผ้าถุง
เนี่ย นั่นอันนั้นก็ของ FC อันลายๆนั่นก็
เก็บค่ะเก็บ
FC ส่งมาให้เหมือนกันโอ้นี่ก็สวยนะเนี่ย
เก็บค่ะเก็บ
อันนี้ลายท้ายไทย
คุณแม่อย่าเก็บคุณแม่ใส่
ก็ไปซักสิ รัชนีไปซัก
สักไม่เป็น
ให้ซักน้ำให้ใช่ไหมได้
ใช่มันจะได้ไม่แข็งไงคือถ้าไม่ซักเนี่ย
มา เอาออกมาแม่เดี๋ยวหนูซักให้แล้วก็เดี๋ยว
แม่ซักไหมแล้วจะได้ใช้เลย
ผึ่งไว้แล้วก็อ่ะ
เดี๋ยวให้รัชนีซักให้เนาะ
มา
เป็น
เอามา
ซักจะได้ใส่ถ้าไม่ซักก็จะไม่ได้ใส่
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอ๊ะแต่มันต้องไปเย็บถุงก่อนปะวะ
เขาเย็บมาแล้วมั้ง
ฮะ
หยิบมาแล้ว
จริงเหรอ
เขาเย็บมาให้แล้วดีจังเลย
ไหนดูสิ เอาเย็บแล้วเหรอ
เย็บแล้วคืออุ้ยน่ารักอ่ะเย็บให้ด้วย
อ๋อเย็บแล้วนี่ เย็บตรงหมดแล้ว
เขาเรียกเย็บตรงแต่ก็นิ่มนะแม่มันไม่ได้แข็งเลยนะ
นี่ไง เย็บตรงหมดแล้ว
เดี๋ยวท่านไหนสักไหนแข็ง
อ่ะรัชนีซักมี3ผืนใช่ไหมแม่
จ้ะ
โอ้โห โอ้โห
ลูกชายเขาใส่
โอ
เต็มใจค่ะเต็มใจ
้
แม่เขาดูแลตัวเองไม่ได้ไง เรายังแข็งแรงอยู่ไงเราก็
ครับอ่ะซัก
ทำได้ จริงๆเสื้อผ้าที่ซื้อมาใหม่ทุกตัวน่าจะควรจะซักนะเพราะว่า มันก็ไม่รู้ผ่านอะไรมากี่มือเนาะเขาเย็บมืออะไรเงี้ย
ไม่หรอกคือถ้าไม่ซักมันจะแข็งๆแล้วมันก็จะใส่ไม่สบาย ใช่ไหมล่ะ
แต่ยุคนี้ซักเถอะ ยุคนี้ซักเถอะ
ถ้าซักแล้วมันก็จะพอเอาไปรีดอ่ะมันก็จะนิ่มๆแล้วใส่มันก็จะสบาย สบายเนื้อสบายตัว
แต่ผ้าถุงไม่ต้องรีดนะแค่สะบัดเฉยๆก็โอเคแล้วนะ
ก็ได้แต่ว่ารอบแรกก็รีดสักหน่อยก็ได้ผมก็ไม่รู้นะ ว่าผ้าถุงเนี่ยซักพอตากแล้วมันจะยับไหมหรือว่าสะบัดสะบัดแค่นั้น
ไม่ยับหรอก ถ้ามัวแต่รีดผ้าถุงก็พอดีอะค่ะ
อืม
มานุ่งเขาทำมาให้ไม่ยับอยู่แล้ว
ครับ
อือฮึ
โอ้ถ้าซักผ้านี่เป็นนะเนี่ย แสดงว่าซักผ้าเป็นนะอันนี้เขาเรียกอะไรซักมือ
ซักมือค่ะ
อืม ซักมือไม่ใช่อัตโนมัติ
เห็นไหมสีมันอ่อมกันนะ
อืม
สีมันอ่อมกันนะ สีย้อมอ่ะเนาะ แต่สวยนะขอบคุณแทนคุณแม่ด้วยนะคะ ที่อุตส่าห์ส่งมาให้
ที่ซักล้างเราเนี่ยนะฮะถัดมาหน่อยหนึ่งก็จะเป็น พวก ผักสวนครัวนะ สะระแหน่ หอมเป แล้วก็มีใบแมงลักครับพี่น้องหรือว่าใบอีตูนั่นเองนะครับ
ช่วยถือหน่อยค่ะ
โอ้ ทำก็ไม่เสร็จนะคุณเนี่ยนะ เอา
บ่นทำไม บ่นทำไมฮะ
ต้องให้ช่วยตลอด
ช่วยกัน นี่แล้วก็ มาดูนี่
มีที่ตากยัง
สะบัดก่อน
ไม่ใช่มีที่ตากยังเอามาตากที่ลาวนี่ เอามาตากที่ลาว
<laughs> ลาวโคราชติ
เนี่ยเอามาตากที่ลาวนี่มาพี่ ครับ โอ้ยเนาะ โอ้ย ตกใจหมด เอาใหม่สิเอาใหม่สิทำไงทำไง
เอามาพื้นนี้
เอาใหม่ทำไง
เบอร์สะบัดแล้วเอาพื้นใหม่มา สะบัดจังสี่ตัว
อ่ะ
ผืนนี้งามนะนี่สีสวย
เด่นมาก
เอาไปตากไว้รั้วครัวไหม
ฮะ
รั้วครัว
คุณมีที่ตากตั้งเยอะแยะคุณก็นู่นน่ะลาวอยู่ตรงระเบียงบ้านนู่นนะ
เฮ้ยพี่สำลินเขาทำราวไว้แล้ว
อ๋อนู่น ลาวพี่สำลินอยู่โน่นโอ
อ๋อไหนไหนไหน
้ นู่นนะอยู่เขตชายแดนตรง
ไหนอ่ะ
จังหวัดตากนู่นนะ
โอ้โห เราอยู่ไกลมาก
นั่นแหละ ไป เอา
ทำไมเราวะโอ้ยย้ายไปไกลกัน แต่ว่าโอ้เดี๋ยวพาไปชมราวพี่สำลินหน่อย ราวตากผ้าป้า
เป็นนวัตกรรมนะเว้ยเป็นนวัตกรรม
โอ้ มาไกลมากอ่ะ โอ้พี่สำลินย้ายมาสักไกลเลย
เออ เฮ้ยแสดงว่ามีเรตติ้งนะหมาเห่าคุณรัชนี
มันคงตกใจคนสวยอะเนาะ
จ้ะ จ้ะ เอาที่สบายใจฮะ เอาที่สบายใจแล้วกัน
แล้วก็มีนวัตกรรมนะถ้ามาดูใกล้ๆเนี่ย เขา เอาไอ้นี่ไว้ เขาเอาหนังยางแบบผูกไอ้นี่ไว้ เขาเอาหนังยางผูกไว้แขวนเสื้อไว้ดิ
เอา
พี่สำลินเขาเป็นช่าง
โอ้โห
เขาหนังยางผูกไว้เห็นไหม ทุกอันเลย กันลม พัดตกน้ำนะคะ
โอเค
เรียบร้อยแล้ว ป้า
เรียบร้อย
ด ราวตากผ้าพี่สำลินเป็นไงคะวิวดีไหม
เออ
ดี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 ก็ดีโอเคโอเค ยกความดีความชอบให้ลูกเขยนะคะ คุณแม่ก็ นะเอ้ยทำไมหอบว่าเดินไปราวตากผ้าแค่นี้
<laughs>
ไกล ไกลแม่ไกลมาก
แม่ไปเก็บเองไม่ไหวใช่ไหม
โอ้อย่าไปเลยตุปุ่มตะป่ำเดี๋ยวล้ม